สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับผมในนามตัวแทนของห้างหุ้นส่วนจำกัดเย็บหวนมอเตอร์มีความยินดีและภูมิใจนะครับที่เสนอรถ เอฟ อาร์ อาร์ รถเพื่อการพาณิชย์นะครับผมวันนี้นะครับรถที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นรถ สองร้อยสิบ แรงม้ารุ่นยอดนิยมครับผม ประตูเป็นลักษณะประตูท้ายสองบานซ้ายหนึ่งบานนะครับด้านขวาอีกหนึ่งบาน เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานขนส่งสินค้าได้เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับหรือสินค้าอื่นๆตามที่ทางคุณลูกค้าต้องการ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยมและได้รับความนิยมจากท้องตลาดครับเราจะให้ดูภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูด้านซ้ายให้ดูครับว่าการทำงานและการเปิดประตูเป็นลักษณะไหนนะครับ ชมกันนะครับ นะครับเปิดง่ายๆครับอ่านะครับผมภายในเราจะเป็นอย่างนี้ครับตามกล้องที่แผนไปเลย ด้านที่ท่านเห็นนี่คือประตูด้านขวานะครับมีสเก็นรางซ้ายขวาเพื่อรับสินค้าแล้วมีไฟหลังคาเวลาขนสินค้าในเวลาค่ำคืนหรือในสถานที่มืด มีพัดลมระบายอากาศสองตัวสามารถดูดเข้าดูดออกได้พื้นนะครับเป็นพื้นเหล็กเรียบใช้งานและขนส่งสินค้าเวลาลากสินค้าจะไม่มีการติดหรือสะดุดด้านใดเลยมีบันไดขึ้นลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับมีบันไดขึ้นลงให้ด้วยเห็นไหมครับ การใช้งานเป็นยังไงครับผม
แข็งแรงไหมลองเหยียบดิ
นะครับ การใช้งานนะครับไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเราจะพาไปดูด้านหลังรอบๆคันเลยรถรุ่นนี้เราสั่งพิเศษทางลูกค้าบอกว่าต้องการเป็นไฟ แอล อี ดี เราก็นำเสนอเป็นไฟ แอล อี ดี ให้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับผมสวยไหมครับ นะครับการใช้งานของรถคันนี้มีการเปิดปิดประตูโดยตลอดเห็นไหมครับเราจะมีหัวอัดจระบีให้คุณลูกค้าด้วยนะ พอลูกคุณลูกค้าใช้รถไปนานๆมีการเปิดฝืดของประตูนะครับเรามีรูอัดจระบีให้คุณลูกค้าด้วยอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านใน นะครับเปิดให้ดูด้านในคุณลูกค้าได้ชมนะครับวันนี้เราคุยกันแบบสบายๆนะครับผมให้ดูเลยการเปิดก็ลักษณะนี้ครับผม คุณลูกค้าดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกบานหนึ่งให้ดูนะครับเพื่อแสงสว่างจะได้ส่องเข้าไปในตู้คุณละคุณลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆครับ เห็นไหมครับคุณลูกค้า แล้วด้านท้ายก็มีบันไดขึ้นลงด้วยนะครับผม สามารถจะขึ้นลงและขนส่งสินค้าได้สะดวกสบายเป็นการบริการ ด้านให้ลูกน้องด้วยอำนวยความสะดวกให้ลูกน้องด้วยในการขนส่งสินค้านะครับแบกสินค้าและสัมภาระขึ้นลงขอดูด้านนี้ครับผม มาดูด้านนี้ลักษณะใกล้เคียงกันลักษณะใกล้เคียงกัน มีประตูด้านขวาอีกหนึ่งบานนะครับผมจะเปิดประตูด้านขวาให้ดูครับ เปิดประตูด้านขวาให้ดูนะครับเห็นไหมฮะความแตกต่างการใช้งานที่เหมาะสมสามารถขึ้นถ่ายสินค้าได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามีคุณลูกค้าถามมาว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ทำไมมีไว้ทำไมอย่างนี้ครับตัวนี้มีไว้กันป้องกันตู้ครับผมอ่าเวลาเราจอดนะครับขนถ่ายสินค้าเราสามารถล็อกได้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อไม่ให้ตู้ขยับและสะบัดไปโดนรถคันอื่นนะครับ ดูความแตกต่างเรามีที่ เก็บแบตเตอรี่ด้านนี้ครับเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์พร้อมบันไดด้วย นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เราสามารถล็อกนะครับล็อกได้นะฮะเราถอดน็อตตัวนี้ออกเราใส่แม่กุญแจล็อกเพื่อกันขโมยเป็นระบบ safety ที่เรา แถมให้กับการต่อตัวถังลักษณะนี้ คุณลูกค้าสนใจนะครับสอบถามได้นะครับ มีโปรโมชั่นตัวนี้สุดๆนะครับสุดๆใช้เงินดาวน์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับผมยินดีให้บริการทุกท่านครับขอบคุณครับ